Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, now, now. Equal crazy. Se acabó. Follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here. Here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, ma We going on vacation, so where you wanna go?
DJ Janelle.
Follow me left and right. I can feel you.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรมหลวงชุมพรกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้กันนะคะ
ไปกันเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ดีมากค่ะดีไม่ตายร้อนมาก
ตอนนี้เราก็ซื้อดอกไม้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ร้อนสุดๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ แล้วก็เราสามารถเสี่ยงเซียมซีได้ ค่ะเราก็ไหว้กรมหลวงชุมพรกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นจะมีพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เหมาะสำหรับการมานั่งแคมป์กับครอบครัวนะคะนำอาหารอะไรมากินกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะเป็นเลนะคะ บรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ วิวก็สวยเลยค่ะ นะคะ คนที่เป็น introvert ก็ <laughs> มาอยู่ได้นะคะทุกคน หนึ่งสองสาม ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนกัน
จ้าอันนี้เราก็มาคาเฟ่กันนะคะ นี่นะคะ คนที่มา นี่มาดิ นี่จ้า อีกหนึ่งท่าน
ล้าวด้วยแล้ว
ส่วนรถที่มานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ กินน้ำอะไรจ้าน้องอิง ติดแกรมนิดนึง อร่อยไหมจ๊ะ คนหิวก็รอไปนะคะ ดู
อืม
มาเป็นสีเค้กกันจ้า มินิดีใจมากค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศในร้านสถานีเค้กอร่อยค่ะอยู่ที่ซอย23นะคะถนนการวานิชค่ะทุกคน โอ้ สวยมากเลยค่ะ เรามาดูเพื่อนทำเค้กกันนะคะ ป้าควรหรอบ้าง ยิ่งแบบว่าจะปัน อย่างเรื่องอะไรไป ไม่ตั้ง
เอาเป็นสีพาสเทลไหมเอาสีอะไรพาสเทล
ไม่ตั้ง
เออ
นี่นะคะ เป็นรูปร่างแล้วค่ะ สวยจัง และนี่นะคะ หน้าตาเค้กของวันนี้ค่ะ สวยมาก
สวยค่ะ สวยกว่าเด็กอนุบาลนิดนึงค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นร้านสถานีเค้กอร่อยนะคะ อยู่ที่ซอยกัน
กาญจนาวานิชค่ะ
23 ค่ะ ใครอยากตามมาก็ตามมาได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพามาให้อาหารปลาหางนกที่3ตัว นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารกันก่อนนะทุกคน
ได้มาแล้ว
ไปทุกคน แล้วก็ต้องวางไม่ไปก่อน ปลาเยอะมาก
ถ้าโทรศัพท์ตกใครจะไปเก็บคะ
อันนี้มันมาเหมือนกัน ปลาเยอะมาก
ปลาตัวใหญ่มาก จับ จับ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่นะคะแล้วก็พามา เรามาเลือกอาหารกัน
ที่ต่อไปนะคะเพื่อนๆจะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่โรงสีแดง
ฮับโฮหินค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยค่ะว่าภายในของโรงสีแดงนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นตระกูลรัตนปราการนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นความเป็นมาของกำแพงเมืองสงขลาบ่อยางค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นแผนผังประตูเมืองป้อมและกำแพงเมืองสงขลาบ่อยางค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างภายในของโรงสีแดงนะคะ โมเดลของโรงสีแดงนะคะ
นะคะเราก็มาดูกันว่าแผนที่ท่องเที่ยวด้านเมืองสงขลานะคะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นโรงสีแดงค่ะโรงสีแดงที่เราอยู่นี้เลยค่ะ2กำแพงเมืองสงขลาค่ะ3วัดยางทอง4ศาลเจ้าตั้งเส้งออง5เจ้าพ่อกวนอู6ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง7วัดมัชฌิมาวาสวรวิหาร8มัสยิดอุษาสนอิสลาม9ซุ้มประตูเมืองสงขลา10อาคารสมัยสงครามโลกครั้งที่2 11สถาปัตยกรรมแบบจีนดั้งเดิม12สถาปัตยกรรมแบบจีนพาณิชย์13สถาปัตยกรรมแบบสมัยใหม่14สถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียน
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของหอยบ่อยางนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในรอบๆนะคะ ที่เราเข้าไปอ่านกันเมื่อสักครู่ค่ะ ข้างในจะเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ ตามเสานะคะก็จะมีเป็นภาพถ่ายบอก
ค่ะสำหรับโรงสีแดงก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตามที่พวกเราพาไปเลยค่ะ
เราขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ